ตูนบอดี้สแลมปลื้มปริ่มเป็นตัวแทนนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณในงานกีฬาแห่งชาติสุพรรณบุรีเกม เบลมนัญญาประกาศรับสมัครหนุ่มโสดดูแลหัวใจ แมนสุภกิจทำใจกำกับหนังเรื่องแรกไม่คาดหวังเรื่องรายได้ เชฟดังเผยเมนูเด็ดงานประกาศผลลูกโลกทองคำสนับสนุนข่าวบันเทิงโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater สบู่เบนเนต ซี เอ็น อี ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคิวมารีนกลูตาแม็กซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ นาย เอ็นเตอร์เทนนะคะ ฝนกับพัตโตะมารายงานตัวแล้วนะคะพร้อมรายงานข่าวบันเทิงสดใหม่ทันเหตุการณ์ทั้งบันเทิงไทยและบันเทิงต่างประเทศแล้วค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับ เราจะไปที่ความเท่ของนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลมครับ
อืมที่ขอพักไมค์ชั่วคราวนะคะ มาโชว์ลีลาการแข่งขันเทเบิลเทนนิสนะคะ ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกมค่ะ
พักไมค์ร้องเพลงหันมาเสียเหงื่อเพื่อเล่นกีฬาชั่วคราวค่ะ นักร้องขาเดฟ ตูนบอดี้สแลมที่เป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมปิงปองของจังหวัดสุพรรณบุรี ลงสนามในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกมส์ซึ่งหนุ่มตูนได้ลงแข่งขันประเภททีมเมื่อวานนี้ แม้ว่า สอง แมตช์แรกผลการแข่งขันจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งจากจังหวัดชุมพรและชลบุรีไป แต่ก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนคลับ ที่คอยตามติดส่งเสียงกรี๊ดกราดสร้างสีสันให้การแข่งขันได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ตื่นเต้น เอ่ออยากจะบอกว่าตื่นเต้นกว่าบนเวทีที่ราชมังอีกเยอะแบบเป็นสิบเท่ามันบรรยากาศมันคนละอย่างเลย แต่ว่า ก็รู้สึกว่ามัน มันก็เป็นอีกอีกอีกเวทีหนึ่งที่เราที่เราก็ต้องทำให้ให้มันคุ้นเคยให้ได้ แล้วก็ทำ อยากอยากจะทำให้มันดีขึ้น ขอบคุณโค้ชที่ที่วางใจเราและให้ให้ให้โอกาสผมได้มาสัมผัสกีฬาแห่งชาติ ซึ่งมันมันเป็น เหมือนโอ้ไม่ง่ายเลยที่ที่จะได้เข้ามาเล่นในในระดับนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนครับ
นอกจากนี้หนุ่มตูนยังได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกมส์อีกด้วยค่ะ
มันเหมือนได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากจากจากทุกๆทุกๆฝ่ายแล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่านในในในสุพรรณนะครับแล้วก็แล้วก็ พี่ๆนักกีฬาที่ไม่ว่าจะ ประเภทไหนก็แล้วแต่ที่ที่ให้เราได้เป็นตัวแทนเขาในการในการที่จะปฏิญาณตนเป็นเป็นนักกีฬาที่ดีก็รู้สึกเป็นเกียรติกับกับตัวเองมาก
ซึ่งในวันนี้หนุ่มตูนก็จะลงแข่งขันอีกครั้งในประเภทชายเดี่ยว แฟนกีฬาและแฟนเพลงก็ตามไปให้กำลังใจกันได้นะคะ
แหมเห็นลีลาเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าฟิตเปรี๊ยะมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ผิดกับหนุ่มกล้ามล่ำคนนี้ครับ แอนดี้เข็มพิมุกครับ
ที่ตอนนี้นะคะเฮฮาไม่ออกค่ะ เพราะว่าโหมงานหนักนะคะ จนป่วยหนักเลยถูกหามส่งโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
หนุ่มหุ่นล่ำแอนดี้เข็มพิมุกต้องมานอนให้คุณหมอเจาะแขนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลพระรามเก้าหลังมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแต่ยังกัดฟันทำงานข้ามปีจนล่าสุดร่างกายรับไม่ไหวซึ่งผลการตรวจออกมาว่าหนุ่มแอนดี้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอค่ะต้องกินยาต้านเชื้อและพักผ่อนมากๆแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังห่วงงานพิธีกรประจำโดยเตรียมขออนุญาตคุณหมอกลับไปทำรายการทั้งทีวีและวิทยุในวันอังคารนี้แล้วค่อยกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลใหม่อีกครั้งค่ะ
ไม่ได้รู้สึกแบบมันอ่อนเพลียอ่อนแรงแบบไม่มีแรง แต่มันเจ็บเจ็บตามข้อกระดูกอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ยังแบบ เฮ้ยสวัสดีครับคือพยายามจะพูดกับตัวเอง เล่นเสียงอะไรเงี้ยให้ดูว่าเออเวลาเรา จะไปถ่ายรายการจริงเนี่ยเสียงโอเคไหมก็ต้องดูแลให้ตัวเองมันฟื้นเร็วที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวต้องไปถ่ายรายการแล้ววันอังคารหน้า
นอกจากนี้แอนดี้ยังเผยถึงคดีรถเถื่อนที่มีเรื่องกับคู่กรณีถึงขั้นชกต่อยกันเมื่อสองปีก่อนว่าคดีเพิ่งจะไต่สวนมูลฟ้องผ่านโดยตนกำลังเตรียมทนายและพยานเพื่อต่อสู้ในชั้นศาลตามวันเวลาที่ศาลนัดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ศาลจังหวัดพระโขนงค่ะ
เดินเรื่องมาตลอดนั่งรออัยการแล้วอัยการเล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือศาลเพิ่งให้ คำตอบมาเมื่อประมาณ ปลายเดือนที่แล้ว มันก็เป็นของขวัญชิ้นโบแดงของผมเลย บริสุทธิ์บริสุทธิ์ครับผมไม่ไม่ได้โกหกใครเลยนะฮะแล้วก็ ตัวเขาเองก็ไม่รู้สึกผิดด้วยซ้ำเราเราก็บอกศาลนะเราก็สงสารนะว่าไกล่เกลี่ยไหมเขาบอกไม่เขาจะสู้ให้ถึงที่สุดก็เดี๋ยวต้องดูครับเพราะคำว่าสู้สูงที่สุดเนี่ยคือเขาต้องเอาพยาน เราก็ต้องเอาพยานมาชนกันอะไรเงี้ย
ซึ่งนอกจากจะทวงความยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วเจ้าตัวก็ยังหวังว่าจะได้เงินที่สูญไปแล้วคืนด้วยค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแอนดี้ด้วยนะคะขอให้กลับมาแข็งแรงไวๆก็แล้วกันค่ะ
ครับ
คราวนี้ไปที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า หนุ่มนัททิวนะคะ ตอนนี้ก็มุ่งมั่นเรียนภาษาเกาหลีอย่างหนักเลยค่ะ
อืม ถึงแม้ว่าคิวงานที่นู่นจะถูกเลื่อนไปแล้วก็ตามครับ
ขมักเขม้นมากๆเลยนะคะหนุ่มนัททิวกับการเรียนภาษาเกาหลีเพื่อเตรียมลุยงานที่แดนกิมจิอย่างจริงจังค่ะแม้กำหนดการเดินทางไปทำงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่โน่นจะต้องเจอโรคเลื่อนครั้งแล้วครั้งเล่านะคะจากเดิมต้องบินไปเดือนพฤศจิกายนก็เลื่อนมาเป็นเดือนนี้แถมล่าสุดยังแว่วว่าอาจต้องเลื่อนออกไปอีกแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ค่ะขอตั้งหน้าตั้งตาเรียนภาษาเกาหลีอย่างหนักซึ่งแม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อเพราะมั่นใจว่าหากพูดภาษาเกาหลีได้คล่องอนาคตในวงการบันเทิงแดนกิมจิต้องสดใสแน่นอนค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยที่ค่ายก็จัดตารางเรียนให้มากขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับ ก็จะได้แบบเรียนเยอะๆ เวลาเราไปเนี่ยเราจะได้แบบฟังเข้าใจมากขึ้น แล้วก็สามารถสื่อสารได้บ้างครับผม ก็ภาษาจริง ๆ แล้วเป็นอุปสรรคไหมก็เป็นอุปสรรคบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการความสามารถทางด้านภาษาทำให้ผมเนี่ยถูกเขาเรียกอะไรอะจำกัดทางด้านพวกรายการที่จะไปออกหรืออะไรแบบนี้ครับเพราะที่เกาหลีถ้าเราพูดเกาหลีได้เก่งเลยเนี่ยเราก็จะสามารถไปออกรายการได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ทุ่มเต็มที่ขนาดนี้แต่หนุ่มนัททิวก็ยังไม่วายอ้อนแฟนๆชาวไทยผ่านไนน์เอ็นเตอร์เทนขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาเยอะๆด้วยนะคะ
ส่วนตอนนี้ครับชาวซอยเก้าจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมสาวเบลมนัญญาถึงประกาศรับสมัครคนรู้ใจด่วนเลย
ส่วนว่าที่คุณหมอสุดหล่อนะฤทธิ์เดอะสตาร์ค่ะ
ครับ
ที่แม้ไม่ต้องรับงานนะคะ แต่ก็มีทองคำแท่งหล่นทับได้ไปดูกันเลยค่ะในช่วง
เมาส์มอย
ซอยเก้าค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
ไม่รู้ว่ากดดันเรื่องอดีตแฟนเก่าแบงค์อธิกิจจะลั่นระฆังวิวาห์กับสาวไอซ์หรือเปล่านะ เลยทำให้สาวหมวยเบลเกอร์ลี่เบอรี่ประกาศรับสมัครหนุ่มโสดมาดูแลหัวใจด่วนๆ แต่ถามไปถามมาไม่ใช่เพราะ hurt หรืออะไรหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะชีถูกหมอดูทักว่าถ้าอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีในปี ห้าแปด แล้วยังไม่ได้แต่งงาน จะต้องร้องเพลงรอไปอีกตั้ง หก ปีแหมขาวสวยหมวยเอ็กขนาดนี้ ชาวซอยเก้าการันตีเลยว่าอีกไม่นานต้องมีหนุ่มมาตกหลุมรักแน่นอน
สู้ๆนะ
ถึงจะไม่ค่อยมีเวลารับงานให้แฟนคลับได้เห็นหน้าน่ารักน่ารักบ่อยๆ แต่แม่ยกทั้งหลายก็ยังรักหนุ่มฤทธิ์เดอะสตาร์ไม่มีเปลี่ยน ขณะเตรียมรางวัลใหญ่เป็นทองคำหนัก สิบ บาทต่อเกรด เอ หนึ่งตัว แววว่าหนุ่มฤทธิ์ก็เรียนเก่งคาดว่าได้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ตัวแน่ๆอ้าวแฟนคลับคงต้องเตรียมสตังค์ไว้อีกเป็นกระตัก เพราะกว่าจะจบคงฟันเกรด เอ อีกหลายตัวละค่ะ
เก่งจัง
และมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ให้นักแสดงหนุ่มหน้าใสกัสเบลชวนพได้โกอินเตอร์กันนะคะ หลังเจ้าตัวถูกเสนอชื่อให้เล่นภาพยนตร์จีนที่ร่วมลงทุนกับไทย ประกบนางเอกจากแดนอาทิตย์อุทัยอีกต่างหาก แต่งานนี้เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า เอาเป็นว่าชาวซอยเก้าขออวยพรให้หนุ่มกัสเบลสมหวังละกันนะคะ
จบข่าวแล้วจ้า
ทุกข่าวที่น่าสนใจของเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน ครับ
ค่ะ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าเราไปดูหน้าที่ใหม่นะคะในการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของแมนสุภกิจกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ